ครับนั่งเฉยขอมือ ขอมือ ทำไง ทำไง ของรางวัลเขาครับของรางวัล ดู
ที่พอได้ได้เสร็จแล้วก็ได้ที่ประจำก็ละ มะลิจะอยู่ในกรงเฉพาะช่วง ช่วงไหนเละช่วงนอน มะลิจะอยู่ในกรงช่วงนอนช่วงนอนกลางคืน แล้วก็ ช่วงเวลาที่ไปทำงาน ใช่ไหมนอกนั้นก็อยู่แถวเนี้ยเนาะ <laughs> มีถอนหายใจด้วย <laughs> ทำไมเหรอฮะเขามาทำความรู้จักกับมะลิให้มันมากขึ้นน่ะไม่ได้เหรอ ทำไม นี่ แต่เขามีของเล่นนะเขาก็จะไม่แบบไม่ได้ไม่ได้อะไรนะเขาก็จะเล่นของเขาไปเรื่อยเนี่ยนอนเล่น นอนเล่นดีๆเดี๋ยวเละ นอนเล่นดีๆ นอนเล่นแบบไม่ไม่ไม่สนไม่อะไรอย่างเงี้ย เก็บเองจ้าเก็บเองเขาบอกอืมไงนั่นไงนั่นแหละ ก็มาคุกคลีถ้าเกิดเขามีของเล่นนะเขาจะมาชวนเราเล่นอย่างเงี้ยแสดงว่ามะลิเขาจะชวนเราเล่น แม่ไม่เล่นหรอกลูกเพราะว่าวันนี้แม่เหนื่อย <laughs> ไปวิ่งไปวิ่งไป ไปวิ่ง ไปเที่ยวแล้ววิ่ง ไปวิ่งไปเนี่ยเอาละเอาละอย่างเงี้ยเขาจะชอบอย่างเงี้ยชอบให้เราดึงเงี้ย ดึงแล้วขึ้นโต๊ะเนาะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาปล่อยนะเดี๋ยวดูแม่ปล่อยนะ ไม่เล่นแล้ว เขาจะมองอีกสักพักแล้วก็จะมาชวนเราเล่น ไม่เล่นละไปดีกว่า เขาจะมอง
ให้ดูแววตานะครับ
เห็นปะ เขาจะมองแบบเอ๊ะทำไมไม่เล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยไปแล้วไหมไปแล้วเร็วเอาเร็วเร็วอันนี้อุ้ย แค่นั้นแหละมันเละไม่มีอะไรหรอก อยู่แค่นี้แหละ
อุ้ย เบาๆลงเลย
ใช่ไหม ชีวิตหนูก็มีแค่นี้แล้วเนาะ ไม่ดุ เท่าคนง่าย ดื้อ ดื้อเป็นบางเวลา ใช่ไหมเละ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ไปแล้ว จึ๊ก